เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับในโหมด Rank CM นะครับกับ Hero Behemoth นั่นเองนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็น Behemoth สายรี ulti นะครับแล้วก็น่าจะมีกิมมอด้วยนะครับ
Okay.
คงไม่คาถาฟ้าชิ้นแรกหรือว่าสายตีนะครับผมอยากเล่นเป็นสายตัวแบบ ลมมากกว่านะครับสายลมมิ่งนะแต่ตอนนี้ผมขอยืนบนไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปวิ่งเลนอื่นนะครับ ผมเล่น Behemoth ผมชอบเน้น 1-3 นะครับ skill 2ผมอัพมาแค่เลเวลเดียวพอแล้วนะครับ Shadow กลางเหรอ รู้สึกว่า ไพโลดึง creep ปะ ไม่ก็ป๊อปเป็ดดึงอะหายทั้งคู่เลย อันนี้ชิลลัด creep หรือว่าชิลเช็ควะเนี่ย ผมไป gank กลางก่อนแล้วกันนะครับ ลิงผมจะแตกว่ะ
เอาได้ปะ
เอา
ไม่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีมานะ
มีวาด
เมื่อกี้สไลด์เข้าก็ได้แล้ว Shadow มันบาง
เหรอ
3 วีตันได้อะ ตัดรุนบนไป
ระวัง
มานากูไม่มี
ไม่เป็นไรมัน ได้
คือเมื่อกี้ลิงเขา combo ยังไงก็ได้เว้ย Shadow แบบเลือดน้อยมาก เหมือนจะมีคน warp ซ้อนปะ แต่ผมปล่อยเต่าเขาเวลคนเดียวไปก่อนแล้วกันนะครับ เต่ารีมานานเหรออย่างนี้ต้องมาช่วยแล้วแหละ
สตาร์ทได้ไหม โอ้มึงวางแล้ว
เย็นนะเพื่อนยังไม่ได้ไปแก๊ง เกมแรกของวันนะครับผมขอ warm up เป็น เกมแรกที่อัดเลยแล้วกันปกติผมจะเล่นอย่างนี้ฮะเวลาจะอัดก็จะ กดอัดเลย ถ่ายคู่ไปเนี่ย
เดินได้ไหม
มุมอย่างดีอะเมื่อกี้ต้นไม้ต้นเดียวอะ กลับบ้านแล้วกันครับ
Defend your buildings, damn it!
โอเคครับจังหวะนี้ขออธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill 1 stun นะครับ skill 2มันจะ
ชาโดหายครับ
กดเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับ skill 3เวลาเราใช้ skill 1หรือ2นะครับมันจะมี hit หนึ่งที่เป็น damage stun นะครับมันจะเพิ่มมานิดนึงนะ ulti ก็ shockwave นะครับสร้างความเสียหาย คล้ายๆกับ skill 3นั่นแหละแต่ว่าจะคิดตามค่า unit ของเป้าหมายอ่ะยิ่ง unit เยอะก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับถ้ามีคาถาฟ้า skill 2มันสามารถกด E เพื่อกระโดดได้ cooldown มันจะไม่เท่ากับ skill 2นะครับมันจะห่างกันนิดนึง แต่เวลาใช้มันจะติด cooldown เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเติมล่างก่อน
รุนบน
โอเค
I'll go. Invisibility.
บอลรอเลยบอล
I'll beat your skull.
น่าจะได้2ป่ะ
Choo choo, mother.
Sunder the earth.
เฮ้ยชาโดลง
Move aside.
ชาโดไป
เดี๋ยวเอาเฟโลเดี๋ยวเอาเฟโล
Smash it time. Let's make that face real pretty.
3 วิถอยมาถอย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 
I
เอากลับบ้านก่อนนะ
Stand in my way. Got it.
เดี๋ยวผมขึ้น PK นะครับปกติเวลาคนอื่นเล่นน่ะเขาชอบออกคาถาฟ้ากันไง คาถาฟ้ามันเป็น item ชิ้นใหญ่อ่ะ จังหวะเข้าจริงๆอ่ะมันไม่ทันเพื่อนด้วย ผมแนะนำจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบเล่นเบเฮอยู่แล้วอ่ะ PK ก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็ติดเล่นเบเฮ พอสมควร
Beware of bull. Smash it, smash it time.
skill 1เวลาเรา stun เราสามารถกดได้นะ เพื่อเอาที่กั้นออกนะครับ ผมลงไปบวกกับล่างก่อน บางคนชอบขึ้นคาถาฟ้าแล้วก็ออกเป็น Twin Blade อะไรอย่างเงี้ยคิเคอะไป มันก็เล่นได้นะเว้ยถ้าเกมมันสบายอ่ะ
I'll go.
แต่ผมรู้สึกว่า PK ตอบโจทย์สำหรับผมมากกว่า
Stand in my way.
มัน teamfight มันทันเพื่อนอ่ะ
Defend your buildings, damn it!
Move aside. Sunder the earth.
อ๋อ
Stand in my way. Let's make that face real pretty.
คือมันซ้อนเพื่อนทันไงประเด็นอะถ้าคาถาฟ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะแต่ผมมองว่า
I'll go.
มันยังไม่จำเป็นอะช่วงต้นเกมอะ PK ตอบโจทย์เยอะกว่า
ตามกดดู
นะ
Sunder the earth.
กดไหม
Got it.
น่าจะไม่มีหวอนปะ
Don't stand in my way.
เชลช็อกลง
I'll beat your skull in.
งั้นผมซื้อวาร์ปก่อนแล้วกัน
Smash it, smash it time. Beware of bull.
อย่างที่ผมพูดไปครับตัวไหนที่คิดว่าออกกิมมอลแล้วคุ้มผมก็จะออกนะ
ป้อมเลยไหมบน อะไรล่างสามอ่ะ
The earth.
ระวัง
Move aside.
ระวังโจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
I'll go.
มาดิ
Illusion. Don't stand in my way.
เข้าปะวะ
Move aside.
ผมกลัวเดโวอ่ะ
Don't stand in my
สามวิมีวับ
Defend your buildings, damn it! Have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย PK มาแล้ววะ ไม่ได้ช้านะครับ
บวกบวก
Move aside. I'll go. Move aside.
ผมต้องหามุมที่แบบ unit มันเยอะๆหน่อยอ่ะมันจะได้ช็อคแบบ โอเค
Move aside. I'll go.
บางทีเราก็เป็น คนปิดทองหลังพระก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเด่นมากหรอก แต่ผมแค่อยากจะนำเสนอไง
I'll go.
ตัวนี้ผมชอบเล่นพวกเบเฮอะไรพวกนี้พวกแม็กมัดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเบื่อพวก carry หรือว่าตัวแบกแล้วมั้ง
In my way.
ผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน
Sunder the earth.
ชิ้นต่อไปผมขึ้นเป็นเจาะเวทนะครับปกติเบเฮแต่ก่อนมันไม่มีคาถาฟ้าใช่ไหมคนมันจะออกอยู่แค่นี้แหละบิงเจาะเวทลีนตินะครับ แต่บางที mana มันไม่พอนะก็ต้องมีแหวนรี mana นะครับ สมัยก่อนนะสมัยที่แบบยังไม่มี patch ไม่ใช่ beta ของคาถาฟ้าของ Behemoth นะ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ สาม
Move aside.
บวกได้กูมีวาร์ปล่าง
10 วิ10 วิเมียนตี
I love the sound.
เอาเลย
เอาดิกูกดเงินแล้วนะ
Smash it, smash it time.
ผมกั้นสวยป่ะเมื่อ
Move aside. Don't
ต่อไปเลยไปเลยไปเลย
Defend your buildings, damn it!
มันสามารถตันล็อกตัวได้นะ
Hasty! Choo-choo, mother...
Got it.
I'll go. Sunder the
ถ้าผมบวกคนเดียวไม่น่าไหววะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
วาร์ปกลางสักคนได้ปะ
ไม่มีว่าบอ่ะ
Got it.
<coughs> เดี๋ยวกูอ้อมหลังให้
Smash it time.
Ain't nobody killing that tower but me.
I'll go.
เอาออกดิเอาออกดิ
ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
Move aside.
ผมก็ลืมไปว่ามันเอาออกได้นี่ว่ะ ถ้ากดอีกทีอ่ะ โอเคครับจอเวท
I'll go.
โอ้โหไม่รอดสวย
อยากมีช็อตสวยๆกับเขาบ้างอ่ะ
Got it. Don't stand in my way.
ไม่รู้ซ้อนล่างทันป่ะนะ
I'll go.
เรียบร้อยแตกว่ะ อยากโชว์บ้างอ่ะ
I'll go.
I'm just getting started.
สวย
Move aside.
ผมว่าผมแตกว่ะ
I'll beat your skull. Time is wasting.
เดี๋ยวโบจะออกโลบล็อกว่ะ บนรอได้ปะ
Don't stand in my way. I'll go.
บอลในป่าไป
Move aside. Got it.
ตรงนี้มันเป็นจุดวอนแบบเบสิกเลยไง
Let's
แอคลุนบนแอค
real pretty. Move aside. Sunder the
ผมต้องรีบออกว่ะ
I'll go.
ซ้อนลิงทันปะ
Move aside.
ลิงโดนแล้วไม่น่าทันอ่ะตาย
โทษโทษโทษ
Got it.
ไปเปิดปิดออกนะ
I'll go.
มือผมมันกดไม่ใช่มือสิต้องเรียกว่าคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดมันกดไม่ค่อยติดอ่ะ
I need
จังหวะ stun แล้วออกอ่ะ
Destroyed a Hellborn tower.
I'll go.
เต่าเขายาแดงให้ผมวะ
Got it.
Move aside.
ผมเช็คก่อนตรงนี้ก่อน
I love the sound of bones breaking.
หมดพอดีเว้ย
My way.
มาให้เราได้ Spell Shard ละ
Sunder the
Spell Shard เสร็จผมก็คงจะเรียนตีแหละ ถ้ายื้อได้นานๆหน่อยอาจจะออกกิมมอนะ
Stand in my way. Move aside. Don't stand in my way.
นี่นายเฉยเลย หามุมก่อนวะ
Move aside. I'll go.
มันวอด
Smash it time.
นี่มันกดไม่ค่อยติดอ่ะ
I'll go.
ก็รีบเอาออกให้เพื่อนแล้วนะ
Move aside.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Sunder the earth. Got it.
กันไว้ก่อนแล้วกัน
I'll go. To you.
โอ้ยน่าทัน
I love the
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Got it.
เด็กๆไปน้อง
ช็อตมันน่าบึ้มอ่ะ
Move aside.
แตก
Got it.
เรียบร้อย คุณไม่ได้ไปต่อ
Sunder the earth. Got it.
เป้าหมายหลักเวลา stun อ่ะคนที่อยู่หน้าสุดจะโดน skill 3นะครับคือมันแรงมากเลยนะ เพิ่ม damage ให้ตั้ง100หน่วยนะ น่าจะบวกของ ulti เข้าไปด้วยนะครับ skill 3น่าจะมีผลกับ ulti ด้วยนะเวลาผมช็อกก็อาจจะบวกเข้าไปอีก100
Sunder the
โอเคโอเคเราได้จอไว้ละ
Don't stand in my way.
เต่าโคเด็กว่ะ แอคขึ้นกันเวทเหรอ
Sunder the earth.
ชวนบวกหมดอะผมไม่ไหวนะติ๊กคือบวกเว้ย
Move aside.
ไม่ได้วะ ล่างก็ได้วะ
I'll go.
ผมรอซ้อนเดอะแม็กแมนดีกว่า ลิงเขามีนัว ฝั่งนู้นไม่ได้มีใครออก PK ไงแต่ป๊อปเป็ดเขาได้วินวอล์กแล้วดิ
Got it.
ผมซื้อดาวไว้ก่อน
Move aside.
เรียบร้อยครับกลางแตก
Don't stand in my way.
Sunder the earth. Don't stand in my way.
ผมไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในหูเวลาเคี้ยวมันเหมือนจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะน่าจะเป็น แก้วหูมั้ง อันนี้ก็ไม่ทราบอะ รอดูเลนล่างก่อน
Stand in my way.
โอเคไม่มีใครมา
I'll go.
เต่า double เหรอ ถ้าเขาเข้าคลิปกัน 2-3 ตัวไอ้ผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมเล่นแล้วอย่างเงี้ย
Got it. Beware of bull.
คิดว่าเขาเอาไม่ตายไง
เดินมาเดินมา ตรงนี้เดินมา
เขามี Codex กับมี double นี่วะ
Move aside.
Not cool, brah.
Sunder the earth.
โอ้โหป๊อปปิด
Move aside.
ไม่ค่อยแย่งมาฟาร์มเลยวะ
I'll beat your skull in. Got it.
ผมรอป๊อปเป็ดอะไรอย่างเงี้ยตัวบางๆอ่ะฝั่ง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นู้น บางๆมีไม่กี่ตัว มีป๊อปเป็ดมีเพโลฮะ นอกนั้นถือชิบหายเลย ชาโดเดโวเชลช็อค
Sunder the earth.
แต่ ulti เราแรงแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับ unit ด้วยนะ
Don't stand in my way. I'll go.
ซอนเยอะฮะ
อย่าเพิ่งเอารอเพื่อน
Don't stand in my way.
มันก็แค่การทักทายว่าหวะ
Got it.
ข้อไหน
Don't stand in my way. I need a breather. Move aside. Sunder the earth. I'll go. I love the sound of
อ้อไหนเพื่อนฮัลโหล
Let's make that face real pretty.
แม่ช่วยฟาร์มด้วยเว้ย
Move aside.
พร้อมกลางออก
Don't stand in my way. Got it.
มาดีเต่า
Sunder the earth. Move aside. Don't stand in my way. Sunder the earth.
ต้องหว่อนฟ้าป๊อปเป็ดวินวอล์กอะ
อือหือ
Got it. Sunder the earth.
เข้าใครเข้าวะ
I'll go. Sunder Move aside.
โดนแม็กแมนเกาจะตายชิบหายกูเนี่ย เรียบร้อย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ยอมแพ้ โอเคครับส่วนหลังเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผิดพลาดไงผมขอโทษด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ผมมองว่ามันยังไม่สุดเว้ยสำหรับเกมนี้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแก้มือแล้วกันครับบายจ้า